สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกๆท่านนะครับ พบกันประจำเช่นเคยนะฮะอ่าไก่หารับโชคนะสำหรับแนวทางฮานอยนะครับ เอ่อเช้านี้วันที่ ยี่สิบห้า นะฮะวันศุกร์นะครับ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะฮะแล้วก็อากาศครึ้มๆเย็นๆนะฮะเย็นๆนะ อุณหภูมิก็ไม่ไม่ต่ำนะยังคิดน่าจะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ องศา ยี่สิบห้า ประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็เย็นสบายดีเหมือนกันนะครับ โอเคครับดูผลเมื่อวานนะฮะเลขที่ออก นอยธรรมดานะ เก้าเก้าสามห้าห้า นะครับ เก้าเก้าสามห้าห้า สี่แปดเจ็ด เราไม่มีนะครับ สูตรเก่านะฮะ สี่ศูนย์หนึ่งหก ไม่มีนะฮะวิ่งบนเข้าที่เลข เก้า นะครับ หมายล่างก็ เก้า กับ สาม นะครับนี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เข้ามาสี่วันติดแล้วนะครับ ส่วนรูดล่างก็เลขห้านะฮะ ว่านคุณยายมาเยี่ยมนะเลขเก้ามาเต็มเลยครับ <laughs> วันนี้ก็ด้อมๆมองๆอยู่แถวๆนี้นะฮะ <laughs> มันจะเข้ามาในฉากหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ อ่ะโอเคดูฝั่งนี้บ้างนะครับวิ่งรูดนะฮะ วันนี้สี่เจ็ดไม่มีนะวิ่งก็ห้ากับเก้านะครับ บนล่างเลขห้าวิ่งล่างเลขห้านะฮะ จัด แล้วก็ประหยัดหนึ่งเก้ากับห้านะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูผลเข้าหลุดกันนะครับ สำหรับชุดนี้ก็เข้าไปเต็มเลยครับเด่นเก้านะฮะ อ่าเริ่มที่นอยพิเศษก่อนนะหกสองหกหกเก้านะครับ หกเก้าเก้าหกเป็นตัวเด่นตัวเด่นตัวดังเลยครับเมื่อวาน ก็เข้าเต็มเลยนะฮะ เข้าเต็มเลยนะครับนี่ครับ เก้านะครับ ส่วนสองหกก็อยู่ตรงนี้นะฮะสองหกตรงนี้นะครับ เก้าเก้าสามห้าห้านะฮะสำหรับนอยปกตินะครับ อ่าเก้าสามอยู่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ เก้าสามเก้าสามสามเก้านะฮะ ไม่มีนะห้าห้า เบิ้ลห้าห้านะครับเมื่อวานเบิ้ลมีหกหกนะฮะ สามสี่หกเก้าหนึ่งครับสำหรับนอย วี ไอ พี นะฮะ สามสี่หกเก้าหนึ่งนะครับสามสี่หกเก้าหนึ่ง ไม่มีนะฮะ หลุดไปนะ ส่วนลาวนี่ตามแนวนี้เลยนะหกเก้าเก้าหกก็มาตัวเดียวกันนะครับ เก้าเก้าหกนะครับแล้วก็สองศูนย์นั่นเอง เก้าหกโยงใหญ่ ไปได้หมดนะครับนะครับ เก้าหก เก้าเก้าสามนะครับ ตัวนี้ศูนย์เก้าหกนะหกเก้าศูนย์ตรงนี้เลย หกเก้าศูนย์นะครับ เก้าหก เก้าหกเก้าแปดนั่นเองนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูวันนี้กันนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวจัดตรงนี้ลงให้สักหน่อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปไล่วันนี้กันเลยนะฮะ เก้าเก้าสามเป็นเลขเบิ้ลหน้านะครับ เก้าแปดเจ็ดสิบสองเก้าสองสิบแปด แปดสามยี่สิบสี่นะครับ โอ้เลขสวยด้วยนะฮะ สองแปดสี่ ศูนย์สองนะฮะ ศูนย์สองนะครับ สองแปดสี่ ศูนย์สองนะครับทุกคน เจ็ดหนึ่งสองแปดสี่นะฮะ แปดสามศูนย์สอง หนึ่งสามสอง เรียงเลยนะครับ สี่ห้านะฮะ สี่ห้านะ สองแปดสี่หนึ่งสามสอง นะเลขไปคนละทางมีเลขสองเท่านั้นที่ชนกันได้นะครับ ศูนย์สามเออ ศูนย์สี่นะครับหนึ่งสองสองสองนะครับ ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ เก้าสอง แปดสองครับ สี่หก สี่เจ็ด ห้า ห้า หก ห้านะครับ สี่สี่สี่สาม สามห้าแล้วก็ สองห้านะฮะ ดูตัวชนกันบ้างนะฮะไม่น่าจะชนกันนะเลขคนละฝั่งนะครับเป็นเลขเบิ้ลนะเลขเบิ้ลก็มี ศูนย์ศูนย์สองสอง สี่สี่และก็ห้าห้านะครับ เลขไม่ชนกันนะคนละฝั่งนะฮะคนละฝั่งไปคนละแนวเลยนะครับ ไปดูใหม่ล่างนะครับห้าหกเก้าหนึ่งสามนะครับ ห้าหก ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสามนะครับ หกเก้าหกหนึ่ง หกสามนะครับ เก้าหนึ่งเก้าสามแล้วก็หนึ่ง สามนะฮะ ทางด่วนครับสองห้า สองหก สองเก้าสองหนึ่งแล้วก็ สองสามนะฮะ ดูตัวชนนะ สองสองตัวเขาเองนะหนึ่งสอง หนึ่งสองสองหนึ่งนะครับศูนย์สี่ศูนย์สามศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าสอง สองเก้านะ ชนทางด่วนอีกแล้วนะครับแปดสอง หกห้าหกห้าตัวแรกนี้น่าสนใจอยู่นะห้าห้าสี่เจ็ด สี่หกสี่ห้าสี่สี่สี่สาม สามห้าสองห้านะฮะ สามห้าสองห้ามีทั้งคู่เลยนะสามห้าก่อน ห้าสามแล้วก็ สองห้านะ ฉะนั้นก็ชนกันอยู่ห้า หก ห้าสาม สองห้า สองเก้า สองหนึ่งนะฮะ นะครับห้าตัวนะ นะไปต่อที่พระเอกนะครับเพื่อชี้ชัดชัด สี่หกอันนี้แปดเก้าโอ้เลขคนละฝั่งเลยนะ อ่า สี่ สี่ หกหก แปด แปด เก้าเก้า มาหมดเลยนะสี่หกแปดเก้านะครับ ดูชนในนะฮะเลขสองไม่มีเลขห้า ให้มา เลขหกไปแล้วเลขเก้าไปแล้วเลขหนึ่งไม่มี แล้วก็เลขสามนะครับ สามสี่ เจ็ดแปดแล้วก็ศูนย์ ตัวนี้ไม่ชนนะกองอยู่ตรงนี้นะครับสองห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ อ่าดู นี่นะสี่หก สี่แปดสี่เก้า สี่สามนะครับ หกแปดหกเก้า หกสามนะครับ แปดเก้า แปดสามแล้วก็ เก้าสามนะฮะ เอาดูตัวชนเลยนะครับชนหนักชนเบาว่ากันไปนะครับ สี่หกตึ๊ดๆอยู่ตรงนี้นะ สี่แปดไม่มีสี่เก้า ไม่มา สี่สาม มา หกแปด ไม่มีหกเก้า ตรงนี้ หกสาม ตรงนี้ แปดเก้าไม่มี แปดสามแล้วก็เก้าสามนะฮะ ห้าสามหกสาม เก้าสามเหลือหนึ่งสาม ฝั่งนี้ก็ สองหกกับสองสามนะ อ่าเพราะฉะนั้น ไม่มีตัวเด่นตัวดังตรงนี้เลยนะฮะไม่มีตัวเด่นตัวดังเลยนะ มันก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินทั้งหมดนะฮะแต่ว่าจะใส่สีแดง ดูเลขวิ่งกันนะครับ <coughs> เลขเก้ามีหนึ่งสองสามสี่ เลขสี่มีหนึ่ง สองสาม เลขห้ามีหนึ่ง สอง เลขหกหนึ่งสองสามสี่ เลขเจ็ดหนึ่งสอง เลขแปดหนึ่งสองสาม เลขหกไปแล้วเลขหนึ่งมีหนึ่งสอง มาแนวเดิมอีกนะฮะเก้าหกเก้าสี่เก้าแปด หกสี่หกแปด นะครับ นี่เห็นแล้วครับ นะ ฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ห้าหก ห้าสาม สองห้า สองเก้า สองหนึ่ง แล้วก็เก้าหกอีกหนึ่งตัวนะครับ ดูเด่นมีสง่านะฮะหกเก้านะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะฮะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดีนะฮะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ